ครับสวัสดีครับอาจารย์ต๊อกนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้านะครับเป็น รถไถ KRT 140 พัทนะครับตัวนี้เพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ140 พัทนะครับมาดู รอบๆคันนะครับ จะมีตัวชุดดันหน้านะครับดันหน้า นะครับ ตัวปลานี้ไม่ได้มีรอยปะรอยเชื่อมเลยนะครับ ครับสภาพสวยๆนะครับ บอดี้ก็สวยนะครับบอดี้สวยนะครับ ดูสภาพรอบคันนะครับ ไม่มีปุเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มีปุนะครับเบาะเดิมนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับ พวงมาลัยนะครับ อันนี้ครบนะครับ กุญแจนะครับ ชั่วโมงการทำงาน นะครับ ครับบอดี้สวยนะครับ ไฟตาไม่แตกนะครับ เฟรมไม่ได้มีดามนะครับ ทันที นะครับ หลังคาเต็มนะครับหลังคาเต็ม นะครับหลังคาเต็มเดิมๆนะครับ ชุดท้ายนะครับ ครับ ไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับไม่มีรอยปะนะครับ เดิมๆนะครับ มาดูยางนะครับยางหน้านะครับก็ ยางหนาอยู่นะครับ ทั้งสองเส้นนะครับ ยางหลังก็สภาพดีนะครับไม่มีรอยฉีกนะครับ ยางเต็มนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นตัวแบตใหญ่นะครับก็ แต่งเพื่อสำหรับใช้แบตใหญ่นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ กุญแจมีพร้อมนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็มีโรตารี่นะครับ ขนาด เดิมๆ ของรถ KRT 140 แล้วนะครับ RX 100 นะครับ ใบเต็มนะครับ สวยเลยนะครับ สภาพใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปปั่นนาได้เลยนะครับ ถังไม่แตกนะครับ สวยเลยนะครับ ส่วนใบดันนะครับใบดันก็ ไม่มีปะนะครับ เดิมๆ ครับ ตัวนี้มีคราดมาให้ด้วยนะครับมีคราดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวผานนะครับเป็นผาน3นะครับ ผาน3ใบ ยังสวยอยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นล้อเหล็กนะครับล้อเหล็กก็มี แถมมาให้นะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็โดยสภาพรวมๆก็ดูสวยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 080-553-2793 ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับรถคันนี้สงวนราคาไว้ที่ 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์ไปครบเลยนะครับ มีเล่มชุดโอนพร้อมนะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเล่มทะเบียนนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับ พร้อมเลยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้ นะครับ ครับ สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 080-553-2793 นะครับทวนอีกครั้งนะครับ 080-553-2793 ตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับสำหรับสินค้าวันนี้ก็ นำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ